ครบรอบบ้างของ
ซีนเต้นรำหวาน
แต่คนจับจ้องจ้า
ๆ
อ่า
รักปะเนี่ย รักปะเนี่ย น่ารักดีแล้วพี่เต๋อเป็นคนแบบว่าทำอะไรเขินนะคะแล้วพอลงไปแล้วแบบรู้สึกแบบเหมือนได้แกล้งเขาเลยปกติเขาไม่ทำอะไรอย่างนี้แต่หนูชอบหนูชอบเต้นหนูชอบเต้นหมายถึงมันเป็น moment ที่แบบมันลืมความเครียดจากภายนอกแล้วมันก็อยู่แค่ ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกระซิบข้างหูแล้วชอบปะเนี่ย
แล้วเขาตอบมาว่า
รักต้องรักช่องเก่งช่องเก่ง
เขาบอกรักน้องใหม่ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
อันนี้ขิงใส่ของฉันแล้ว
เล่าหรือเล่าอันนี้เล่าหรืออวด
อวดอวด
ให้มันรู้ไปเลย ไม่ ไม่
ถ้ารู้สึกก็แค่พูดค่ะเป็นคนที่ถ้ารู้สึกก็พูดเลยจะไม่แบบเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขารู้สึกตลอดเวลา
โอ้ทั้งวัน
อันนี้เล่าหรืออวด
อวด
อันนี้อวด
ให้เล่าหรืออวด
ไหนลองพูดมาสิ
นับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วน
ของขวัญวันนั้นก่อนนั้น
ความพิเศษ
อยากได้วงได้แหวนได้อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ในวันนั้น ใช่
มีเหรอ
กรี๊ดมาก ก็ได้มาชิ้นหนึ่ง
เป็นอะไรครับเครื่องประดับ
เป็นเครื่องประดับเหมือนกันอันนี้เล่านะ อันนี้เล่านะ แทนใจเล็กๆน้อยๆเป็นแบบมีอะไรติดไม้ติดมือซึ่งดาวิก็มีให้เหมือนกันเดี๋ยวราคาขึ้นก็เอาไปขายแล้ว
ได้เหรอได้เหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น5 ปีเรื่องของอะมันไม่ได้สำคัญมันสำคัญทางใจอยู่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็สบายใจมีความสุขเรื่อยๆอันนี้โอเคแล้วค่ะพี่เต๋อเป็นเหมือนที่ทุกคนรู้จัก เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยเขาไม่ได้เป็นคนแบบ หวือหวาเล่นใหญ่เลยเขาเป็นคนเรียบๆง่ายๆค่ะคือถ้ารู้ว่าเราชอบอะไรเขาก็หาให้แค่นั้นเองคือมันเหมือนมา balance กันมากกว่าคือถ้าใหม่เยอะไปใหม่มาเจอพี่เต๋อมันก็จะมากึ่งกลางพอดีมันก็ดีใจที่ใหม่ได้เจอพี่เต๋อแล้วใหม่ก็แบบเหมือนทำให้ชีวิตเรามัน balance ดีขึ้นอ่ะอันนี้เล่านะ อันนี้เล่านะ